สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วง หกโมงแลงครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงหกโมงแลง ครับตอนนี้เบิ่งเจ้าหน้าที่เพิ่นมามันมาจังไดคักเนี่ยแต่วันเถาะ อ้าบ่ทันหมดเลยนี่ครับพี่น้อง มาหมดประเทศศรีนรงค์เลยนี่ครับ แต่เจ้าหน้าที่เครื่องสังกะสีแล้วนี่ครับเนี่ย บรรยากาศเตรียมความพร้อมครับ ในการเตรียมการรักษาความปลอดภัยตลอดจน หน่วยปฐมพยาบาลครับของ อำเภอศรีนรงค์ หลายครับ มีการเตรียมความพร้อมครับ ซ่อมแผน ในการ ในการดูแลรักษาความปลอดภัยของงานคืนนี้ครับพี่น้องหลาย ครับตามสบายพักบ่สินอนปองงองลงบ่บ่ได้เนี่ยพี่น้องไปสิตามสบายโพดเห็นว่าเกิดเลยเนาะ แถวตามระเบียบพักว่าเท่าไหร่เนี่ย แต่ว่าตามสบายพักนี่นั่งลง นอนเหยียดซ้อยลง <laughs> นั่งเหยียดซ้อยลงบ่แม่นนี่ครับ เป็นการเตรียมซ้อมแผนครับพี่น้อง การดูแลความสงบคืนนี้ เอาเอา บรรยากาศช่วงหกโมงแลงพี่น้อง เอาคือเฮ็ดคือว่าดีสิได้หยังกินแลงบัดนี้ เอาคือเฮ็ดคือแท้ แจ๋ว มาหลายบ่ครับนี่
มาซ้ำเห็นนี่แหละจ้ะ
มาซ้ำเห็นนี่ว่าติแต่ว่าสาดสาดหางยาวๆได้เหลือหลายคนอยู่ว่าติ
เอาคนหลายอยู่
มาแต่ไสครับมาแต่
แถวนี้นั่นแหละจ้ะ
แถวไหนแถวแถวนี้นี่ <laughs> แถวนี้ติ เอาเส้นเสียบ อยู่ในศรีนรงค์ศรีนรงค์จางวางนี่แหละติ พญาสุรินทร์ศรีนรงค์จางวางซื้อ ไอ้พ่อเมืองจังหวัดสุรินทร์นี่ผู้สร้างนี่ครับเบิ่งไอ้ตามที่ฟังในประวัติ พ่อพญาสุรินทร์ศรีณรงค์จางวาง ว่ามันชื่อว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องถ้าจำบ่ผิดถ้าจำผิดก็ขออภัยเรื่องข้อมูลครับ อันนี้ได้ยินมาจาก YouTube เนี่ยจากคำคนเว้าเนี่ยแหละครับจากกลอนลำก็มีกลอนลำพ่อใหญ่เฉลิมพลวอนเจ้าพ่อสุรินทร์ครับพี่น้องไปฟังมันสิมีสิมีชื่อเพิ่นนะกลอนลำวอนเจ้าพ่อสุรินทร์เฉลิมพลมาลาคำโอ้มาคักมาแหน่วันแปดสิบกองร้อยครับเต็มพิกัดอ่าฟ้าวฟ้าวฟ้าวสิบ่มีหม้องปูสาดไหมเอ้าอาแลนอาแลนมีหม้องปูสาด <laughs> ไสสาดอ่ะคือบ่ถือมานำอากาศช่วงหกโมงแลงเอาปูครับปู
ลงไป
อันเจ็ดสองตู้ผมเบียร์เจ้าสิบเอ็ดป๋องกันเอาบ่
หาแต่แนวลงกันในหมู่นี่
เอาบ่
มามาตังตังมาแมว
เนี่ยพยาธิมีอยู่ ไอ้ยัง
ตังช่วยตัง
เอออย่าเว้าอย่าเว้าเลี้ยงพยาธิเถอะขี้เดียดตั้งแต่เห็นพญาลักษ์ก็ขี้เดียดแล้ว
บอกว่า
ลงไปลงพื้นเลยผมมาหาหน้าหน้าผมจะหานั่งลินบ้านไม่เขาก็
เว้าเลี้ยงพยาธิ
ผมเฮ็ดให้กินมื้อน่ะ
เบอร์ ยังเรียนมาเป็นเขาก็
เอาแต่อาจารย์มอดเอาไก่มาลดไก่มาลด
บ่ทันบ่ทันลงไฟเลยพี่น้อง
ไก่อยู่แต่ใกล้บ้านหมดเลย
ไก่บ้านละ
บอกไก่อยู่ตลาดไก่ตลาด ไก่พันตายบ่
ไก่ไก่ไก่เหนียวน่ะ
ไก่พันตายบ่
เออไก่ไก่บ้านน่ะนะที่เขาขายน้ำตลาดนั่นละ
เออ
บ่เป็น
ยันไก่บ้านที่เขาไปขายตลาด
ก็แต่ไก่พันธุ์ บ่เป็นแต่ไก่พันธุ์เดี๋ยวไปแถวญี่ปุ่นมาเลย บ่ได้เฮ็ด
อันนี้ทีมงานของไอ้ทีมประดับครับล่าทั้งไข่ทั้งอันนี้เนี่ยขาดไปหาคนก็เลยสิสิซ่าเนี่ยจุดนี้ครับแต่ก็บ่เป็นหยังดอกทันคือเก่านั่นล่ะพอขึ้นแล้วปุ๊บไฟก็เข้าเลยครับ นายอำเภอครับกำลังให้โอวาทกับทีมงานอยู่ครับ ท่านนายอำเภอครับ หกโมงแลงครับพี่น้องครับ ได้หยังกินน่ะ ฮะได้มานั่งกินข้าวเทิงฮ้านบ่อยากอายผู้สาวติพ่อใหญ่เนียน ผู้สาวนอนปิ้นหลังใส่อยู่นี่
เฮ็ดไปได้โดนแล้วบัดเนี่ย ที่ได้มาเฮ็ดงานจัง
เราเราได้เอาโทรศัพท์ไปนำบ่พ่อใหญ่ล่ะ มีมีผู้โทรหาเราคนบ่ ว่าจั่งใด
ลูกเมียก็มาแล้ว
นี่ อาการมีหยังเกิดขึ้นเพิ่มบ่
เป็นนี่ลำไส้ ไปแล้วไปแต่เมื่อคืนเนี่ยไปแต่เมื่อคืนวันเนี่ย
เนี่ย อ๋อพ่อหัว
มาหา
หัวก็มาเสริมมาหัวแห้งคักเด้อ
เออ อยู่ขอนแก่น
คนทีมงานของ
อยู่ขอนแก่น
ทีมเวทีไอเอสครับผู้หนึ่ง
ขอนแก่นวะอยู่ขอนแก่น
เราผู้น้อยๆดอกกันผู้ใดเห็นเราในคลิปเมื่อคืนเรา
เออเหรอ
เกิด
อยู่มหาสารคาม เออมหาสารคามเนี่ย
เออเกิดหยังล่ะครับ อาการมันกำเริบ อาการกระเพาะ กำเริบว่าซั่นว่าไปเข้าห้องน้ำเลือดไหลบ่เซา
หัวกระบือนะหัวควายนะ
ก็เลยไป เอากันไปโรงพยาบาลสารคามแต่เมื่อคืนแหละครับพี่น้อง ทางญาติพี่น้องเพิ่นผู้อยู่บ้านเพิ่นก็มาหากันแล้ว เอารอหมอใหญ่วิเคราะห์โรคอยู่ว่าซั่น ล่าสุดตอนนี้ครับพี่น้องหกโมงประมาณสิบนาทีนี่แหละพี่น้อง หกโมงแลงครับ เนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายปุ๊บ